สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ การศึกษาในมหาวิทยาลัยไทย มีผลต่อการสอบเข้าทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับหรือไม่ ก็เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนมีการสอบถามกันเข้ามานะครับ แล้วก็เหมือนด้วยความไม่มั่นใจหรือว่ามั่นใจอะไรก็แล้วแต่นะครับว่าการที่เราเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยในไทยมันก็จะมีมหาวิทยาลัยที่ชื่อเสียงเรียงนามแตกต่างกัน แล้วคราวนี้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ชื่อเสียงเหล่านี้จะมีผลต่อการที่จะสอบเข้าเพื่อที่จะศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นหรือไม่นะครับ อันนี้หนุ่ยก็ต้องบอกตามตรงว่ามันก็แน่นอนว่ามันต้องมีผลกระทบ แต่ว่าอาจจะมากหรือน้อยอย่างไรเนี่ยเราลองมาฟังกันในความเห็นส่วนตัวของหนุ่ยละกันนะครับ ก่อนอื่นเลยหนุ่ยขอแยกประเด็นออกเป็นในส่วนของ University Recommendation กับ Embassy Recommendation ละกันเนาะ ก็จะเป็นผ่านทางเขาเรียกว่าอะไรผ่านทางมหาวิทยาลัยญี่ปุ่นโดยตรง หรือว่าผ่านทางสถานทูตนะครับ โดยส่วนตัวของหนุ่ยหนุ่ยผ่านทาง ทาง University Recommendation มานะครับ ก็จะมีการสอบเนี่ย ก็คือมันก่อนอื่นเลยมันจะต้องมีการติดต่อพูดคุยกับอาจารย์สำหรับสำหรับมหาวิทยาลัยของหนุ่ยนะครับ บางมหาวิทยาลัยบางที่เขาอาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกันไป อย่างเช่น การพูดคุยกับอาจารย์ที่มี connection โดยตรง อันนี้แน่นอนอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อมโยงระหว่างแต่ละมหาวิทยาลัย ซึ่งแน่นอนว่ามหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง มหาวิทยาลัยที่เป็น top top ระดับต้นๆของประเทศนะครับที่เขามีการวัด ranking อะไรกันก็แล้วแต่ หรือว่าที่มหาวิทยาลัยญี่ปุ่นเขาอาจจะรู้จักอย่างเงี้ย มันก็มักจะมีอาจารย์นะครับที่มีความเชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นมากกว่าอยู่แล้วโดยปกตินะครับ แต่ว่าก็อันนี้ก็ต้องพิจารณากันไปตามเคส by case นะครับ ในส่วนของ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ผ่านทางอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยที่ไทยที่เราเรียนอยู่ เราอาจจะต้องมีการทักมาสอบถามอาจารย์ที่ญี่ปุ่นด้วยตัวเอง ทั้งนี้ทางอาจารย์ที่ญี่ปุ่นเขาก็อาจจะมีเอะใจนิดนึง ถ้าสมมุติว่าชื่อมหาวิทยาลัยที่เขาไม่ได้รู้จักนะครับ เขาก็จะต้องมีการสอบถามหรือว่าสืบอะไรกันเพิ่มเติมนะครับ ว่ามหาวิทยาลัยนี้เป็นอย่างไรนะครับ การเรียนการสอนแล้วก็เกรดที่นักศึกษาเขาแสดงออกมาให้ให้เห็นได้นะครับ มันมีความสอดคล้องหรือว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะมาทำงานวิจัยร่วมกันในขนาดไหน แต่นี่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแบบว่าส่วน first impression จริงๆนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับในการที่จะทำในส่วนของการสมัครเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมในส่วนของ เกรดหรือว่าอะไรใด ๆ ที่ให้มันพร้อมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการทำไม่ว่าเราจะเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยที่อาจจะรู้สึกว่าชื่อดังหรือไม่ชื่อดังก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าให้เราทำเต็มที่ที่สุด เพื่อที่จะให้เขาได้เห็นถึงศักยภาพของเราว่าเราทำเต็มที่ในระดับของเราแล้ว เอ่อถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังมากนักนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมาวัดกันในส่วนของการสัมภาษณ์ หรือว่าวัดกันที่ผลงานที่เราเคยทำมาอีกทีหนึ่งก็อันนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่อาจจะไม่มั่นใจในส่วนตรงนี้นะครับ ให้ทำไปก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเรา เรารู้สึกว่า เอ๊ะมันอาจจะไม่ได้แน่ๆเลย แล้วเราไม่ทำเราไม่ลงมือทำลงไปอะโอกาสที่เราจะคว้าในส่วนของทุนรัฐบาลญี่ปุ่นตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ตราบใดที่มันยังมีเปอร์เซ็นต์ในกับในความเป็นไปได้ที่เราสามารถที่จะผ่านเข้ารอบต่อๆไปได้เนี่ยก็ อยากให้ลงมือทำให้มันเต็มที่นะครับ เตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะคว้าโอกาสเมื่อมันมาถึงเราจนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ University Recommendation แน่นอนว่าค่อยไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะไปแสดงฝีมือนะครับ ก็คือทำทุกอย่างให้ผ่านเกณฑ์แล้วไปแสดงฝีมือให้อาจารย์เขาเห็นอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Embassy Recommendation นะครับ หรือว่าผ่านทางสถานทูต แน่นอนว่าหนุ่ยโดยความเห็นส่วนตัวของหนุ่ยสถานทูตเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่ามองชื่อมหาวิทยาลัยแล้วก็ปัดตกมองชื่อมหาวิทยาลัยแล้วรับเข้าอย่างนี้มันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับ เพราะว่าในเอกสารเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลต่างๆ มากมาย ที่แสดงถึงผลงานของเราที่แสดงแสดงถึงผลการเรียนของเราอะไรต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าเกณฑ์การพิจารณาของเขาเขามีเกณฑ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าคนที่ส่งเข้าไปแล้วมันมีเกณฑ์ที่ผ่านการพิจารณาต่างๆ เหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าจะสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรผ่านเข้าไปเพื่อที่จะมาดูผลงานกันอีกทีหนึ่งว่าเราเคยมีทำผลงานอะไรไว้บ้างนะครับอืมซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็วัดกันด้วย คุณภาพหรือว่าการเขียนหรือว่าทักษะ skill ต่างๆ ที่เรามีจริงๆ เทียบกับบุคคลอื่นๆ ที่เป็น candidate กันนะครับอืมอันนี้ก็จะ ไปวัดกันเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็จะไปวัดกันที่การสัมภาษณ์อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ไม่ว่าจะเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยดัง หรือว่ามหาวิทยาลัยที่อาจจะชื่อชั้นเป็นรองนะครับ ก็ควรที่จะทำในส่วนของตัวเองให้เต็มที่ที่สุด มหาวิทยาลัยชื่อดังบางทีถ้าหากว่าเกรดออกมาหรือว่าผลของงานวิจัยอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะไม่ได้สู้กับ มหาวิทยาลัยที่เป็นชั้นรองอีกทีหนึ่งเนี่ยก็อาจจะพลาดในส่วนของการที่จะผ่านการคัดเลือกในส่วนของเอ่อ document ก็ได้นะครับ หรือว่าการสัมภาษณ์อะไรต่างๆ ก็อาจจะพลาด ไปจากที่เราคาดหวังไว้ก็ได้นะครับ ก็คืออย่าประมาทในส่วนของเอ่อการ เตรียมพร้อมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่การยื่นใบสมัครหรือว่าการสัมภาษณ์ก็ดีนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเช้าวันนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ